สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดลำเพลิน Official ครับ มาพ้อกันในคลิปนี้ครับ กับบรรยากาศอยู่ที่บ้านหนองไส้หนุ่มโจยมนินทร์ครับ หรือบ้านโดมซ้อมของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ หลังจากที่ โอ้โดนแฮกช่องมา <laughs> เกือบอาทิตย์หนึ่งครับบ่เป็นตาอยู่บ่เป็นตาอยู่ครับ นอนก็บ่หลับ กินก็บ่ลง จนถึงมื้อนี้แหละครับก็ถือว่าณตอนนี้ ได้แล้วครับ กลับมาแล้วครับ ช่องผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดลำเพลิน Official ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณไปยังนะครับ อาจารย์ผู้ดูแล ระบบต่างๆของทีมงานลำเพลิน Official นะครับ ที่กู้ช่องให้กับผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดได้ขึ้นมาได้ใช้งานอย่างปกติแล้วครับถือว่าฮักแพงแบ่งปันกันเบิ่งแยงกันนะครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ ถือว่ามาปรึกษาหารือมาคุยจาเรื่องระบบการระบบงานแล้วก็เรื่องช่อง YouTube ที่โดนแฮ็กโดนปิดช่องไปนะครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งตอนนี้ก็ถือว่ากลับขึ้นมาแล้วนะครับข้างในทีมงานผู้หลักหนุ่มโจกับพ่อใหญ่ลี่กับคนเลี้ยงช้างนะครับกำลังสัมภาษณ์กันนี่ครับพาพี่น้องย้ำมาเบิ่งทางนี้ครับใช่ละโอ้บรรยากาศช่วงกลางวันครับอยู่ที่บ้านโดมซ้อมของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับรถล่าส่วนหนึ่งก็จอดอยู่ในโดมครับโอ้หัวเหลี่ยมมงๆพ่อใหญ่ยิ้มกับโรเบิร์ตทีมส่วนหนึ่งนะครับรถสตาฟผู้อยู่เบื้องหลังแล้วก็คนอุปกรณ์การแสดงก็จอดอยู่ที่พักรถนะครับ อีกส่วนหนึ่งของทางจังหวัดขอนแก่นคิวก็คงสิเริ่มนะครับ วันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่จะถึงนี้นะครับก็คงสิ คิวยาวเบิดเดือนนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนครับ ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็ติดตามทางโซเชียลทางสื่อต่างๆนะครับ ในการโปรโมทคิวงานของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแต่ละสถานที่แต่ละพื้นที่นะครับ ว่าไปแสดงตรงไหนนะครับ ให้พี่น้องได้ติดตามกัน ฉะนั้นแล้วนะครับมื้อนี้ก็ถือว่าหลายๆบรรยากาศนะครับให้พี่น้องได้เข้ามาชมผ่านทางคลิปคลิปนี้นะครับ หลังจากที่ <laughs> โอ้บ่เป็นตาอยู่ครับหลายมื้อเป็นอาทิตย์นะครับต้องช่องถูกโดนแฮกเอาบรรยากาศอยู่ตรงหน้าเอาสิอวยเข้าไปหาทางในบ้านครับตอนนี้
แมนเอาที่ไปแต่ผมมาถึงผมว่าที่คลิปกินกินซอสแล้วก็เข้ามาใส่
มาครับพี่น้องสิพาพี่น้องเข้ามา
ลบล็อกแจไปที่ลบแจ
โอ้เออ
กินบักสมเขียวหวานน้ำข้นเลี้ยงสร้าง
สาธารณะ อ่าแล้วก็กลับขึ้น
เอาไอ้ช้าง
กลับขึ้น
สวัสดีครับ
นะนี่มันเป็นสาธารณะแล้วก็บันทึก
สวัสดีครับผมส้มจีน
ปล่อยบ่ได้เวลาปล่อยหรือบ่
เอา
แม่น
ครับ อร่อยอร่อยครับผม
คือเขาเอิ้นว่าสมจีน
ครับผม ส้มจีน
คือสอบไปสุนไพรน้ำหลาน
หึ
ส้มจีนครับ
มาจากประเทศจีน
ใส่คำว่า
ประมาณนั้นครับผม คิดว่านะครับ
ของไทยของของดีจะได้
แต่ว่าคิดว่า
พ่อยินดีพาไปเบิ่งของดี
แต่ว่า ไปหาไปหาที่ประเทศจีนไม่มีครับ
อ่า
ได้กินที่ประเทศไทย
สั่น
ปลูกในไทยแต่ว่าชื่อสมจีน
ปลูกในไทย ใช่ครับผม แปลกมาก
ช้าง
เหมือนข้าวผัดอเมริกัน ไปถึงอเมริกันไม่ได้กินข้าวผัดมาที่ประเทศไทยได้กิน
ไม่ได้กิน โอ้
ครับ ขนมจีนที่ประเทศจีนไม่ได้กิน มาที่เมืองไทยได้กินครับ
นี่คือเป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งครับ
ครับผมฮะลอดช่องสิงคโปร์ไปสิงคโปร์ไม่ได้กิน อยู่เมืองไทยได้กินครับ
โอ้ โอ้แม่นความสร้างนี่แหละเนาะ
ครับ กล้วยแขกไปถึงประเทศอินเดียไม่ได้กิน
เออ
มาเมืองไทยได้กิน
เอา เอา
ครับ
แม่นอีหลีล่ะ
ครับผม
คิดได้ยังไง
ลูกน้อง
เอา
ลูกน้องไว้ให้ลูกน้อง
บาด ใช่ล่ะ
ลูกน้อง
เอา
คารมหลายๆแม่แม็กกี้ไหม
รับอยู่
นี่ครับ
รับอยู่ดิ
เดี๋ยวอยู่
ปวดโคตรแล้วคารม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปปลุกอยู่
อ้าวสวัสดีครับ
นี่ดีครับเอา
เอามาอีกแล้วเด็กพยาบาลสายจวดโอ้ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วย
ถ้า บ่ เริ่ม
เฮ้ย
เริ่มแล้วเริ่มมาแล้วมาแล้ว
ถือว่าเป็นการกลับมาของพยาบาลสายจดคลิปแรกมั้งครับนี่
คลิปแรกเลยครับ
คลิปแรกเลยครับหลังจากที่โดนแฮกโดนสแปมไป
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสาม
โอ้โห
อ่า เพิ่นห้นหน้าห้นหลังห้นหลังห้นหน้าห้นรถออมรถตู้น้องโจอยู่แล้วไปอาจารย์กู้ดีไปเพิ่นว่าใจเย็นๆจะดอกเพิ่นว่าเป็นตายูนะพี่น้องครับเพิ่นว่าเป็นตายูช่องเพิ่นถูกแฮกครับพี่น้องครับถูกแฮกเราตอนนี้มันมัน
ซ้ำอาทิตย์หนึ่งพอดี
มันมีหลายช่องนี่ล่ะอ่าวันนี้มันมีหลายช่องแล้วก็หลายที่ว่าทักมาดีที่ว่าคนที่ดูแล YouTube นะครับหลังบ้านลำเพิ่น Official เนี่ย
อืม
อ่าคือเก่งพอประมาณถือว่าโอเคนะครับ บัดนี้เลยได้กู้ขึ้นมาได้แล้ว มันใส่เวลาหน่อยนะครับก็ถือว่าต้องดีใจน้ำพยาบาลสายจวดนะครับ
เอาขอบคุณนุ่มโจน้องไส้
ครับผม
ผู้ประสานงานผู้ดูแลระบบทุกๆระบบ
อ่าของเกี่ยวกับยูทูบเนาะ
แล้วก็สุดท้ายก็ ขอบคุณอาจารย์นั่นละอีกครั้งหนึ่งผู้ดูแล
แม่นครับแม่นครับ ครับ
ถือว่าเป็น
ผู้ดูแลหลังบ้าน
ฝ่าย ฝ่ายบริการผู้ดูแลหลังบ้านของนามสกุลลำเพลิน Official โดยตรงนะครับทีมงานสาวน้อยเพชรแพง
ลำเพลิน Official
นี่คือยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะครับที่โดน ในเรื่องมื้อนี้เพิ่นก็สิช่วยเหลือก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเอาอวยมาทางพี่พ่อใหญ่ลี่
ครับผมฝากอีกได้ป่ะนี่
คือว่าเปิดช่องไหม
ฝากอีกได้ป่ะนี่ฝากช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะเด้อฝากช่อง
เต้ว่าเป็นฝากช่องพยาบาลสายจวดนะ <laughs>
ฝากไปทางผ่านฝากผ่านทางช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวดแฟนคลับเอฟ
ชื่อว่า
ซี ฝากช่องพ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official แน่เปิดได้สองมือมือนี้มือที่สอง
ปาดคนติดตามหลายปานใดแล้ว
ฝากให้เด้อฝากให้เด้อ ผมก็จะได้สีเขาพันนี่ละ
ปาดโพดโพกันนั่น
เงินบ่มือเดียวไหมตรงเลยกว่าไหม
เอากับนี่ละหลายๆจากพี่น้องหลายๆ
เอาไม่ล่าสุดบ่นี่ยูทูบเบอร์
ไม่ล่าสุด
สาวน้อยเพชรแพงนี่ โอ
แมน้
เป็น
เอาฝากนี่ละฝากหลายๆทางหลายๆช่องนี่ละฝากช่องพยาบาลสายจวดน้ำ
ซ้ำเป็นพัน เอาพี่น้องที่ได้ยิน เสียงตามสายอยู่ในช่องหรือในคลิปนี้นะครับฝากช่องพ่อใหญ่ลี่
ครับฝากแน่ฝากแน่
ลำเพลิน Official บ่สายจวดตัว
บ่บ่
เอา
บ่หันลืมแหมมันคือพ่ออยากไปจวด้
โอ ยเจ้ากันเนี่ย
อยากไปจวดหลายขันมาฮะว่าว่าได้ขันมาหากันก็พยาบาลบ่ขึ้นอย่างนี้มีแต่สิจวดอย่างเดียว
ขึ้นแต่เรื่องจวด
จวดอย่างมันก็เลยลืม
เอาว่ากันไปเอามาทางนี้มานี่
ครับสวัสดีครับผม
ช่าง ช่างได้จักเอ่อตอนนี้ เอาอันนี้กับยูทูบเบอร์เลย
อ่ายูทูบเบอร์นะครับผมอ่าก่อนก่อนพญาลี่ประมาณ
พอเครื่องมือบ่
อ่าบอประมาณเกือบอาทิตย์ครับผม
โอ้เกือบอาทิตย์
ครับ
คนติดตาม
ตอนนี้คนติดตามจะเข้า สองพัน แล้วครับผม
โอ
นะครั้บ สุดยอดครับผมฮะก็ เอฟ ซี หลักของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละครับผม
จะฝากไหมนี่
เอาฝากครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออฝากสามหมื่นกับสี่หมื่นแล้วนี่
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับฝาก
ฝาก
เอฟ ซี ของผู้ใหญ่สายจวดด้วยนะครับผมผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับช่องอ่าของผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับเด้อกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ด้วยนะครับนะครับผม
นี่แหละครับยูทูบเบอร์แต่ละท่านก็ได้มานั่ง โซเลคุยจากัน นะครับหลังจากว่างการว่างงานก็ มื้อนี้ก็ถือว่า มา บ้านนุ่มโจมาคุยเรื่อง ช่อง YouTube เนี่ย <laughs> ว่าเป็นตะยู นะครับถือว่าให้อาจารย์เพิ่นกู้ขึ้นให้
ผมก็ยังมาอยู่เอ๊ะผู้ใหญ่ปกติเราสียางเราสียางถือโทรศัพท์เปิดไฟเลยเปิดแฟลชนะ
มาดูแลกัน หลังบ้านหลัง
เอาว่าเอ๊ะมาพักแล้วช่วงนั้นเอาคือบ่เห็นเลยวะพอดีพอดีนะ
อืม เอามื้อนี้สิพากันไปไสนี่
นี่ที่ไปเฮ็ดคลิปพญาลี่เราก็จะเดินทางลงกรุงเทพคือปล่อยพญาลี่ไป
เร็วๆ
อืม
เพราะว่า
เอาปล่อยคือว่าปล่อยไป
เอากาแฟแล้ว
กาแฟเด้กับ แม่ลำเพิ่นสิลงไป บ้านเดือนหนึงมันต้องลงไปเที่ยวนึงระบบน้ำระบบไฟบ้านอยู่พระรามหาไงก็เลยงี้รีบไปแต่ว่าห้องก็ต้องอยู่บ้านเพื่อเมืองอาการของพ่อต่อไปบ่ได้
ก็ไปตัวมื้อแลงนัดหมอนี่เพิ่นโทรมาพอดี
เออ อ่า
ประมาณสี่ห้าโมง
ต้อง เอาเลยเอางี้รีบไปแล้วก็ผู้ใดสั่งกาแฟได้ครับเด้อก็ได้อยู่ข้างทางรอรับเลย
ขันลงคลิปนี้ไปแล้วถ้าได้ยิน นะครับ หรือพี่น้องเบิ่ง
โทรหางี้รีบเบอร์ไหน
อ่าโทรหาเอา
โทรโทรโทรตรงโซเฟอร์ ศูนย์แปดสี่เจ็ดแปดเจ็ดสองศูนย์สี่สี่รถกาแฟ
รถกาแฟสาวน้อยเพชรแพงกาแฟเสด็จ
แม่ครับอยู่ข้างทางนะจากเนี่ยบ้านไผ่
นี่แหละออกจากบ้านไปเนี่ย
โคราช
ผมไปละกรุงเทพไปละอ่านมันรวดกรุงเทพ เดี๋ยวว่าสินี่จังหวะไล่สดก็สิไล่สดให้บอสเที่ยแค่ออกไปว่า
แมน
เอา ติดตามขั้นตอนต่อไปครับ นี่คือ บรรยากาศหลายๆบรรยากาศนะครับ อยู่ในบรรยากาศในคลิปนี้ครับก็ถือว่าเมื่อนี้นะครับพยาบาลสายจวดลำเพลิน Official กลับขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากช่อง ปิดเป็นอาทิตย์ เมื่อนี้ก็ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมก็ถือว่าเป็นคลิปแรกในอาทิตย์นี้ครับ ครับ สำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official นะครับ ขอบคุณพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่าน ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลงแฟนหมอลำของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ กดถูกใจ อันใดดี ก็ให้พี่น้องได้ส่งเสริมนะครับ อันใดบ่ดีที่ผิดพลาดไปก็ขอกราบประทานอภัย สำหรับผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official คลิปนี้ก็คงสิเอาไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ